ผลกรรมจากการฆ่าตัวตาย ในพุทธศาสนาการฆ่าตัวตายถือว่าเป็นการกระทำที่เกิดจากความทุกข์และความเข้าใจผิดในชีวิต อันนำไปสู่ผลกรรมที่ไม่ดีในอนาคตตามหลักของกรรม และวัฏสงสารคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตาย สามารถอธิบายได้ในหลายประเด็นดังนี้ 1. หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าสอนเกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิตผ่านอริยสัจสี่ซึ่งชี้ให้เห็นว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจและแก้ไขได้ โดยไม่จำเป็นต้องหลีกหนีหรือทำลายชีวิตตนเอง ทุกข์ปัญหาหรือความทุกข์ที่เผชิญในชีวิต ความทุกข์เป็นธรรมชาติของชีวิตเช่นความเจ็บป่วย การสูญเสียความผิดหวัง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกหนีแต่ควรเข้าใจมัน สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์มาจากตัณหา ความอยาก และอวิชชา ความไม่รู้ การฆ่าตัวตายมักเกิดจากความอยากให้ปัญหาหายไปแต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่การแก้ไขต้นเหตุของทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์สามารถดับได้หากเราปฏิบัติตามหนทางที่ถูกต้องไม่ใช่การทำลายชีวิต มรรค หนทางแก้ทุกข์ การปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าชี้ทางให้หลุดพ้นจากทุกข์เช่น การมีสติการคิดอย่างถูกต้องและการมีสมาธิ 2. ผลกรรมของการฆ่าตัวตายตามหลักพุทธศาสนา การฆ่าตัวตายถือเป็นปาณาติบาต การฆ่าตัวตายคือการทำลายชีวิตของตนเอง ซึ่งผิดศีลข้อที่ 1 การละเว้นจากการฆ่าสัตว์ และถือว่าเป็นกรรมหนัก ผลกรรมที่อาจเกิดขึ้น เกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าเช่นนรกภูมิหรือเปรตภูมิ หากเกิดใหม่ในภพมนุษย์อาจต้องเผชิญกับสภาวะชีวิตที่ทุกข์ทรมาน เช่นการป่วยหนัก หรือความไม่สมบูรณ์ทางกายหรือจิตใจ ความทุกข์ในจิตใจเดิมที่ไม่ได้รับการแก้ไขยังคงติดตามไปในชาติภพต่อไป วัฏสงสารและการเกิดใหม่ การฆ่าตัวตายไม่ได้จบปัญหาอย่างแท้จริงแต่กลับเป็นการสั่งสมกรรมใหม่ ในวัฏสงสารการกระทำเช่นนี้ไม่ช่วยให้หลุดพ้นจากทุกข์ 3. กรณีตัวอย่างจากพระไตรปิฎก เรื่องของพระภิกษุบางรูปที่ฆ่าตัวตาย ในพระไตรปิฎกมีการบันทึกว่าพระภิกษุบางรูปฆ่าตัวตาย เพราะเข้าใจคำสอนเรื่องอนัตตาผิดพลาดพวกเขาเชื่อว่าการจบชีวิตจะนำไปสู่การพ้นทุกข์แต่พระพุทธเจ้าได้ตำหนิพฤติกรรมดังกล่าว พร้อมทั้งสอนว่าการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องคือหนทางที่แท้จริงที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา ตัวอย่างเช่น พระอิงโสกภิกขุที่ฆ่าตัวตาย เพราะทนทุกข์จากความเจ็บปวด ในกายพระพุทธเจ้าตรัสว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ช่วยให้พ้นทุกข์และสั่งสอนเรื่องขันธ์ห้าว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง 4. คำแนะนำสำหรับผู้ที่เผชิญความทุกข์หนัก พระพุทธเจ้าเน้นการเผชิญหน้ากับปัญหาและการพัฒนาปัญญาผ่านวิธีทางเหล่านี้ สติและสมาธิ ฝึกจิตให้สงบเพื่อมองปัญหาอย่างชัดเจนและรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น การมองชีวิตตามหลักไตรลักษณ์ ทุกสิ่งในชีวิตไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่มีตัวตนที่แท้จริง อนัตตา การฆ่าตัวตายไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากความจริงเหล่านี้ การปรึกษาผู้รู้หรือครูบาอาจารย์ หากมีความทุกข์ควรพูดคุยกับผู้ที่สามารถให้คำแนะนำตามหลักธรรมเช่นพระสงฆ์หรือผู้มีปัญญา เมตตาต่อตนเอง ฝึกการมองตนเองด้วยความเมตตาเข้าใจว่าชีวิตมีคุณค่าและความทุกข์เป็นเพียงชั่วคราว 5. การช่วยเหลือผู้ที่คิดฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าสอนถึงความสำคัญของเมตตาและกรุณาในการช่วยเหลือผู้อื่น ให้กำลังใจและการสนับสนุน รับฟังปัญหาโดยไม่ตัดสินและให้กำลังใจผู้ที่ทุกข์หนักให้เห็นทางออกของชีวิต การสร้างความหวัง แสดงให้เห็นว่าความทุกข์ในชีวิตเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ และมีหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน การชี้นำสู่ธรรมะ ชักชวนให้ผู้ที่ทุกข์หนักปฏิบัติธรรม เช่นการเจริญสติหรือการฟังธรรมเพื่อเปลี่ยนมุมมองชีวิต สรุป การฆ่าตัวตายตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่หนทางสู่การพ้นทุกข์แต่เป็นการสร้างกรรมใหม่ ที่อาจนำไปสู่ความทุกข์ในอนาคต พระพุทธเจ้าสอนให้เราเผชิญหน้ากับทุกอย่างมีปัญญาด้วยการปฏิบัติตามองค์มรรคมีองค์แปดและการพัฒนาจิตใจ ด้วยสติเมตตาและปัญญาหากมีความทุกข์หนักเราควรขอความช่วยเหลือ และพิจารณาชีวิตตามหลักธรรมเพื่อหาทางออกอย่างสร้างสรรค์